สถานีแรกนะคะ เราก็จะแวะชมหิ่งห้อยนะคะที่
ไม่ใช่
สวยยังวะ
เขาบินมาจากต่างประเทศเขายังบินมาถ่าย
ถ้าเขารู้เหมือนกูเขาคงไม่บินมาแล้ว ไปลองผออี ผออี อันนี้คือกูมาทำอะไรที่นี่ไหนเล่าให้กูฟังดิ ตัวเองตัวจริงสวยมาก
สวยมาทำรายการอะไรอ่ะ
มาทำรายการเดินเล่นสมาตัวจริงสวยกันในทีวี
อันนี้คือ
เลือดกุ้งมังกร
มันคืนได้ใช่ไหม เอ้ย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เรายังอยู่ที่ภูเก็ตอยู่นะคะ วันนี้เราจะพาน้องๆทีมงานของเรานะคะ เป็นนักดนตรีด้วยนะคะ แล้วก็อะไรนะ อีพวกอีเละเขะขะที่ทำงานอยู่ในช่องเรานะคะ <laughs> ไปดำน้ำนะคะ ไปเกาะไหนอะไรยังไงก็ไม่รู้ก็ไปดำน้ำกันสภาพวันนี้อาจจะอิดโรยหน่อย ไม่ใช่ทำงานเหนื่อยเมาทุกตัว แล้วก็นี่นะคะ จะให้โชว์อันนี้หน่อย
โดนอะไรบ่
นี่ยาวประมาณฝ่ามือหนึ่งอะเนี่ยฝ่ามือไหมอีลิลลี่แม่บ้านกูเนี่ยเอาที่ขัดตัวกูอะที่ฟอกสบู่ทุกวันอะกูก็อาบน้ำโอ้ทำไม มันแสบจังวะกูก็ก็คิดว่าเล็บไปโดนหรือเปล่าก็ขัดขัดขัดไปแกะดูตอนจบเอาไปรวมกับไอ้ที่ขัดหม้อไอ้ฝอยขัดหม้อสีเงินอะแฟบนี่ มึงเราเพิ่งเลเซอร์ขามาว่าไงยาวไหม หรือว่าไง
แล้วแม่ถามลิลลี่หรือเปล่าว่าเอาไปรวมทำไม
แฮ่
ทำลิลลี่ตอนแค่นี้
ลิลลี่ ลิลลี่แฮ่ ลิลลี่ดูขามาดามสิเนี่ยเจ็บหมดแล้วเนี่ยแฮ่แค่นั้นจบถ้าทำผิดอะไรแห่อย่างเดียว ก็ดีเดี๋ยวเราจะไปนะคะเราจะไปกับใครวะยังไม่รู้ชื่อคณะทัวร์ว่าอะไร วันนี้เราก็จะไปทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 คนนะครับมีรถมาแล้วนะครับไม่เกิน15 คนโดยประมาณนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะขึ้นมาบนบกเนี่ยเหลือกี่คน
อ๋อเป็นการปล่อย
เป็นการไปปล่อยลองดูอึชหรือเปล่าปล่อยมาอ้วกเมื่อคืนใครอ้วกอีกอีมุสาอ้วกอีนี่อ้วก
โมซา
รถตู้มา 10:30 เอ้ยตื่นตั้งแต่ 10 โมงเลยเอ้ย ไปขึ้นรถดีกว่า ตอนนี้เราไปกับปราณีทัวร์นะจ๊ะ สถานีแรกนะคะเราก็จะแวะชมหิ่งห้อยนะคะที่
ไม่ใช่
อันนี้ใส่ชูชีพแล้วเคยมีคนบอกว่าใส่ชูชีพก็ไม่ได้แปลว่ารอด ล่วง ทุกคนมีรูปเดียวกันหมดเลยตรงนี้ ทำไมเพื่ออะไร ลงไปทำไม
บีม
กินมะพร้าว ตะปู มันก็แล้วแต่คนชอบมั้งกูว่า
ตอนนี้เราอยู่ไหนกันตอนนี้
ลองดูสิ สวยยังวะ
เขาบินมาจากต่างประเทศเขายังบินมาถ่าย
ถ้าเขารู้เหมือนกูเขาคงไม่บินมาหรอก
พูดคำว่าว้าวทีนึง
ว้าว
เตรียมเวลาถ่ายรูปกับเขาตะปูเวลาท่าขอท่าหนึ่งขอหนึ่งท่าเลย
ทำไมใช่ป่ะ มีเพื่อน อ่ะท่าเดียวกันเลยไปหัวใจแล้วไกลปืนไป ตะปูหล่อมาก ทำไมวะ
ได้
สวยแล้วมั้ง มันต้องตะปูขนาดไหนอะ
แล้วทำอะไรต่อดีอ่ะ
กลับ
มันคือ
คุณได้มาถึง
เจมส์บอนด์เจมส์บอนด์
กินกัน มันก็ทำได้หลายอย่าง
ได้มันได้ ดีมันดีมันดี
ดีมากันเยอะๆไปลองแล้ว เมื่อยปะ
จบแล้ว
มัน2 วันไงเข้าใจปะ กลัวแบบน้องจะเปื่อยถ้าดำน้ำ2 วันก็เลยวันนี้อยากให้เป็น feel นักท่องเที่ยวทีนี้ก็ได้รู้แล้วว่าทุกคนก็คิดเหมือนเรา เดี๋ยวไปเล่นน้ำเดี๋ยวไปเล่นน้ำกันเอาของเข้าไปเก็บบนห้องก่อนแล้วค่อยลงมาเล่นโรงแรม
พูดไป ที่สระนะ
แล้วดำกันเลยหาเหรียญจบ เดี๋ยวเล่นเกมกันหน่อย เหมือนกันคิดเหมือนกันนะ โอเคโอเคคิดเหมือนกัน
จอยจอย
เขาบอก sorry แบบเสียใจเหมือนกันนะที่มาเขาบอกงี้ ครบยัง ครบแล้วห้ามเลิกนะ กออากา ฟอแอร์แฟร์คอฟฟี่ ใช่มออี
มี
สออี
สี
ดออี
ดี
ผออี
ซี
ผออี
สี
ผออี พอ
เอาน้องมาทำเองเลยการบ้านตัวเอง
อ้าวไปไหนมาไปไหนมาพลพล กินนมเหรอกินมั้ง ทำเองดูพลพล เดี๋ยวโลกหกถือให้น้องยออา
มือเขาเขียนตรงนี้ไม่ใช่ เออ เครียด
เอาแล้วดีโอเคตีกันจ้า
ใจร้อนใจร้อน
กาลีกิน
ลองทรงอย่างแบดได้ปะ ลองให้ฟังหน่อย
ส่งอย่างแบด
แบดยังบอยเจอไม่อินแต่ผู้ชายผู้ชายบอยลงมาแดงแบดบอยแบดบอย
อ้าว ความรักคืออะไรอ่ะ
ขอรับเป็นคู่บวกคู่ลบเปล่า
อะไร
ความรักหมาอะไรขายอ่ะ
อะไรอ่ะ
ความรักไม่ชินชาเป้า
อมไม่น้อย อมไม่น้อง อันนี้คือกูมาทำอะไรที่นี่ไหนเล่าให้กูฟังดิ
แม่เขาบอกว่าที่เนี่ยมันเงียบมาก
ชุมชนเหรอ
ใช่เขาบอกว่าแบบ มาเที่ยวกันหน่อยนะ
ก็มาเที่ยวกันหน่อยวันนี้มารีวิวเกาะปัญญี
ชิมก่อนนะคะก่อนผ่านนะคะชิมได้นะคะพี่เป็นกับแกล้มก็มีนะ
ได้ลูกก่อนนะอร่อยอ่ะชิมก่อนนะมาให้ชิมอันนี้ปลาแก้วรสต้มยำนี่นะคะชิมเลย
อันนี้อะไรอ่ะ ไหนตัวต้มยำแม่อันนี้เหรอ
อร่อยมากเลยลูกอ่ะอันนี้กุ้งผสมเป็นมะม่วงหิมพานต์
อันนี้อะไร
อันนี้เป็นปูไข่อะลูก
ถุงเท่าไหร่แม่
ถุงละ100ลูกให้6ถุง500เอาได้ทุกอย่างเลยจ้ะเอา
เอา6ถุงอ่ะ
อ่ะ
ปลาต้มยำ2ปู2กุ้ง2กุ้งอะไรอันนี้กุ้งอะไร
กุ้งแก้ว3รสอะลูก
อันนี้กี่รสแม่3รสเหรอ
จ้ะ
มีรสอะไรมั่ง
ชิมก่อนนะลูก
หมาเรือบินต้องเข้าแล้ว
อร่อยถ้าอยากทานก็โทรมาลูกนะส่งเคอรี่ถึงบ้านจ้ะ
หนูได้ 6ถุง 500 เอ้าแล้วแม่ไปส่งตรงไหนกันนะ
ไปส่งในเมืองค่ะน้องชายจะไปส่งให้
อ๋อเหรอ
จ้ะ
ชื่อร้านว่า
ดาราค่ะ
ใครเป็นดารา
น้องสาวค่ะ
น้องสาวเป็นดาราเหรอ
อีกร้านหนึ่งค่ะชื่อเขาแต่ก็อยู่สวยนะ
อ๋อ
จ้ะ
หนูกับน้องใครสวยกว่ากัน
คุณสวยกว่า
จบ ไม่ออกมา FC จากเรื่องอะไรคะ เอาล่ะ
ไอ้ร้าน
จ้าไหน จ้าไหน ไม่ใช่จ้าไหน
เอ้ย
จ้าไหน
จะเอ๋เปล่า
จ้าไหน
ถ่ายน้องเขาหน่อยถ่ายน้องเขาหน่อย
เนาะ หนูต้องคิดว่าพี่ชื่อเอ็มแน่ๆเลยใช่ไหม ใช่ไหมหนูคิดว่าพี่ชื่อเอ็มใช่ไหมพี่สนิทกับจ๊ะใช่ไหม เอาถ่ายไปก่อนก็ได้ลูก นี่จ้าตัวนี้ขายเองนะจ๊ะเข้าปีที่ 6 แล้วไม่ได้จ้างใครเลยฉันเป็นเจ้าของแบรนด์เองจ้ะตัวนี้คนที่หน้าติดสารเซียรอยสิวเซียนสิวอุดตันสิวหนองสิวอักเสบสิวฮอร์โมนใช้ได้ทั้งหมดตัวนี้นะจ๊ะ65 กรัมแล้วก็แถมถุงตีฟองตัวนี้สังเกตความนิ่มความนุ่มนวล ดูดิ เห็นไหมเห็นชัดๆไหมเห็นชัดๆเลยไหมจ๊ะเอามาพูดเรื่องราคาจากปกติ1ก้อน250 บาทโปรโมชั่นคือ1ก้อน129 บาทส่งฟรีถ้าซื้อ3ก้อนจาก750เหลือ329 บาทส่งฟรีใครสนใจ add ไลน์ได้เลยจ้ะ
ตัวจริงสวยนะ
หนูไปไหนเนี่ยตอนนี้หนูเดินเนี่ยหนูเดินจะครึ่งวันแล้วเนี่ย
ไปไหนพี่ไปไหน
นั่นน่ะสิ
ร้านไหนพี่จำได้ไหม
อ๋อนี่ไงพี่เข้ามาแล้วเดินตามพี่เข้าไปอ่ะโอเคโอเคขอบคุณค่ะ
เดินเหมือนแบบนี้เลยอะ
ร้านญาติพี่คือขึ้นมาแล้วเจอเลยเหรอคะร้านนั้นเลยเหรออ้าวกูเดินไปไหนต้องไกลยิมูสะไง
ร้านไหนนะพี่เอ็มร้านที่
ร้านที่เดินที่ขึ้นจากเรือมาแล้วร้านพี่เขาเลย
บอกแล้วเพราะหนูบอก
แต่อีมูสะบอกว่าไม่รู้ครับเดินไปก่อนกว่าเดินไปไหน
ก่อนได้นะคะชมดูก่อนจ้า
สวัสดีจ้ามุกแท้แวะชมแวะดูจ้า อุ้ย น่ารักมากติดตามอยู่นะคะ
ไปเรื่องนี้
แต่รู้เลยนะที่เนี่ยเป็นคนตลก
เพราะว่า
มุกเยอะ
ไอ้ตัวนี้ก็น่า
กล้องล่วงเลยนะเมื่อกี้
สวยมาทำรายการอะไรมาทำรายการเดินเล่นสมา ตัวจริงสวยกันในทีวี แม่ติดตามอยู่
ตายตัวเอง
ตัวเองตัวจริงสวยมาก
รู้ทันอีกแก
สวยมากเอ้ยแม่เหมือนเป๊ะไม่วันนี้ก็เป็น feel แบบเดินเล่นก่อนไงถ้าดำสองอันถ้าดำสองน้ำสองวันอีกวันหนึ่งก็ง่อมอยู่ดีถูกปะ ก็เดินให้มันง่อมไปวันๆปะ มึงคิดดูเที่ยวไม่มีแผนของกูขนาดในประเทศกูยังไม่มีแผนเลยเอ้ามึงว่าใครพาไปไหนไปหมดอะกูมึงสั่งพาไปนู่นกูยังไปเลย
แม่เมื่อกี้เดินผ่านบ้านว่าเขาไม่ถามว่านักแสดงอะไร
นักร้องเฮ้ย
เขาบอกอุ้ยนักร้อง
ซิงเกิลเหรอเฮ้ยน่ารักจังเลย แพงไหมจ๊ะ
ตัวละ120ค่ะแบบนั้น
พี่ก็ต้องอ้อมพี่ต้องวิ่งอ้อมมา ไม่น่าจะทัน
อะไร โถ่เอ้ย
จะไม่มาด้วยเหรอ
มาจ้ะนี่อยู่ข้างหน้าจ้ะ เอาเดินไปแล้ว
จำไม่ได้
เดินไปแล้วเดินสวนไปเลยเอาอันนี้หนึ่งตัว ชอบใจ ตัวม้าเหรอ แล้วจริงไหมที่เขาห้ามเต้นจริงไหม เต้นได้ เพื่อนเหรอ เห็นไหมกูบอกแล้วตัวม้าสแกเพื่อ ม้าทุกศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดี
อยู่ที่เรา
อยู่ที่เราเองมันไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาเราอีคนอ่ะชอบไปแบบว่าเป็นศาสนานั้นทำอย่างนี้ได้ไงเป็นอย่างนั้นทำอย่างนี้ได้ยังไง ถูกปะ อ่ะ EP นี้มีสาระทุกศาสนาสอนให้เราเป็นคนดีทุกคนแหละใครก็อยากเป็นคนดีแต่มันก็อยู่แบบสิ่งยั่วยุไงเนาะ สนุกอยู่แล้วสิ่งไม่ดีมันสนุกทุกอย่าง ใครก็อยากลอง
ลุ่มหลง
แต่ก็คนกินเหล้าเนี่ยชวนชอบบอกเป็นคนไม่ดีคนไม่ดีคนไม่ดี <laughs> กินซุปเลยเหรอใส่สไปลงไป
ใส่สไปลงจ้ะ
กินเพื่ออะไรคะเนี่ย
พูดมาได้
ให้มันคึกเหรอ
คือตอนไหนแม่ตอนเต้น
ตอนนี้เลยอะ เราไปกับใครอะ เพิ่งเราต้องไปกันกี่โมงถ้ากินตอนเนี้ย
อันนี้คือ
เลือดกุ้งมังกรซึ่งบอกหากินยากมากอันนี้กลืนได้เลยเหรอ มันกลืนได้ใช่ไหม
เอ้ย
กินไปเลย
ใส่ลงไปเยอะป่ะอุ้ยมันใส่ลงไปอย่างเงี้ย แล้วได้กี่ฟูอะ
ไม่ขนาดนั้นแม่มันไม่ได้แบบ
ก็คือน่าจะใส่สไปเยอะไป
ไปเลย
ก็เป็นสไปล้วนเลย
ไม่ก็กินอย่างนั้นเลย
เหรอ ค่อยเป็นค่อยไปแม่มันจะเป็นไง ค่อยๆเป็นค่อยไปท่าไหน
อย่าอยู่ไม่นิ่มไง
เหรอ กี่วันเดือนหนึ่ง สนุกไม่โดนนอนกระวนกระวายอยู่คนเดียวอีก
ทุบท้อง
ทำทำไม
ไม่เริ่มมีอาการยังเนี่ย
ก็เริ่ม แม่เอานี้ให้หนู
อ๋อตัวยืนตัวตรงไม่ได้เลยเหรอ
นี่ร่วมขอกล้องวงจรปิดเขาเลยอ่ะ
เอาไหมเอาไหมอีกรอบอีกรอบ
ไม่เอา ไม่เอา
เออ
ดูตอนกูลงหรือดูตอนกูขึ้นไป ใจหายแวบเลยเมื่อกี้ ไปแล้วอ่ะคิดว่าไปหมดแล้วอ่ะ
เอาลาท่านผู้ชมเลย
อันนี้ก็จบแล้วคลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไรถือว่าเป็น feel แบบว่า joy ๆเดินเล่นเดี๋ยวพรุ่งนี้อีกคลิปต่อไปเดี๋ยวคลิปต่อไปคือดำน้ำสัญญาว่าเราจะ insert แล้วตีทุกคนเลยเป็นหน้าปกอันนี้เจ้าของเรือสวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรนะ
ครับ บางกีครับบางกี
บางกี บางกีอันนี้ทัวร์ของอะไรคะ
เรือปราณีทัวร์
ปราณีทัวร์ราคาน่ารักมากมี200ก็ได้แล้วได้กินอยู่เกาะก่อน เก็บตังค์ครบพันเมื่อไหร่ค่อยมาอ่ะเดี๋ยวขึ้นเบอร์ติดต่อไว้นะคะอันนี้ทัวร์แบบเป็นกันเองมาก จอยๆบ๊ายบายกันที่เสียงดัง ไปซะ
นอนแล้วนอนนอนดี
เนี่ยเวลาคนที่แบบนั่งคลองแสนแสบแล้วอยากจะได้ผู้ชายอย่างเงี้ยให้เราถือขวดน้ำอย่างเงี้ยแล้วพอเรือโคงเงี้ยเฮ้ยเปียกปะคะ เคยแบบหลอกๆมาถอดงอกตบกระบาลเลยนะอย่าเก่งให้มากนึกออกปะแกอยู่ส่วนแกป้ามานี่มาป้ามาเงี้ยป้าเอ็มมาดิป้ามาดิค่ะมามานี่มา หนูกลับบ้านมาหนูถอนให้นั่งลงถอนงอกให้มาป้าแก่ขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยเคยเจอบ้างอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเก่งเราไม่ได้เป็นญาติกันทั้งหมด
เหมือนหมันไส้ อยู่ดีก็เจ็บ
แคทเธอรีนยิงมัน
ได้ค่ะ